สวัสดีครับ พบกับผมวายุภักษ์ครับ นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับ ก็เป็นปีแรกนะครับที่ผมทำการทำนายดวง นะครับของราศีรายปีนะครับลง YouTube นะยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาถึงคนที่เกิดใน ราศีพิจิกนะครับ คนที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ จนถึง 15 ธันวาคมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปีพุทธศักราช 2558 นั้น ชาวราศีพิจิกนั้น ต้องประสบพบเจอสิ่งใดบ้าง เป็นปีที่ดีหรือปีที่ไม่ดีนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีพิจิกในปีพุทธศักราช 2557 นั้นนะครับ ได้ไพ่ทั้งดีทั้งร้ายสลับกันนะครับ เจ้าเรือนนั้นเป็น 8 ดาบ ฉะนั้นนะครับ เป็นปีแห่งความวิตกกังวลนะครับเป็นปีของแห่งเรื่องนะอยู่เฉยๆได้เรื่องนะครับ ฉะนั้น ขอให้ชาวราศีพิจิกพึงระวังตามเดือนที่จะบอกนี้นะครับ คือ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นดวงอุปสรรคขัดแย้งนะครับทำอะไรก็ตามในช่วงนั้นจะสะดุด แล้วก็ระวังดวงมีเรื่องมีราวในช่วงนั้นด้วยนะครับ สืบจากเนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์ไปถึงเดือน มีนานั้นจะเป็นเกณฑ์เคราะห์เข้านะครับฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงของเดือนมีนานั้น ต้องระวังในหลาย ๆ ด้านนะครับ เพราะตำแหน่งนั้นได้ไพ่เดวิลนะครับ ฉะนั้นคนที่มีแฟนอยู่แล้วต้องพึงระวัง รักแทรกซ้อนนะครับ เพราะว่าปีหน้านั้นนะปีพุทธศักราช 2558 นั้นนะชาวราศีพิจิกจะพบกับปัญหาชีวิตความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนโสดต้องระวังคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมาชอบนะครับแบบนี้ฉะนั้นจีบใครชอบใครต้องขอเตือนเลยนะ ถ้ามีคนเข้ามาในโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนามิถุนายนนะครับ ขอให้เลี่ยงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนที่ไม่ดีนะครับ และชาวราศีพิจิกครับ เสี่ยงต่อการโดนหลอกมากนะครับ ฉะนั้นเวลาจะทำธุรกิจหรือทำสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ การได้ทรัพย์ การได้ประโยชน์เนี่ยในช่วงของเดือนมีนามิถุนาขอให้เลี่ยงนะครับ ส่วนด้านอื่นๆของชาวราศีพิจิกนะครับ มีอย่างอื่นดีไหมนะครับ ก็มีครับ คนที่ประกอบอาชีพด้านนี้นะครับ จะเด่นนะครับ 1เลยนะครับ นักวิชาการนะครับ 2 นักเทศนะครับ 3 วิทยากรนะครับที่ให้ความรู้นะครับ แบบนี้นะฮะ 3 กลุ่มเภสัชกรนะครับ หมอนะครับ พยาบาลนะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่ประกอบวิชาชีพทางด้านรักษาทั้งมวลนะครับ แล้วก็ นักวิชาการครูบาอาจารย์แบบนี้จะโดดเด่นนะและกลุ่ม ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ แอร์โฮสเตสสจ๊วตนะครับแบบนี้นะฮะวิศวกรยานยนต์แบบนี้ครับเครื่องบินแบบนี้เรือแบบนี้นะครับจะโดดเด่นและกลุ่มอาชีพที่ทำเกี่ยวข้องกับวัยรุ่นนะครับเด็กแบบนี้นะครับแล้วก็พวกนายหน้าแบบนี้นะครับ ฟรีแลนซ์แบบนี้นะครับจะดีเว้นแต่ช่วงที่ไม่ดีนั้นก็คือช่วงเดือนตามที่เตือนไว้นั่นคือช่วงกุมภาครับไม่สดใสเลยทุกๆด้านมีนาครับมิถุนาครับแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกเลยว่าความรักของชาวราศีพิจิกนั้น ภาพใหญ่ๆภาพกว้างๆนั้นค่อนข้างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับจะมีปัญหาชีวิตความรักนะครับ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักใหม่นะครับแต่ต้องพึงระวังจะเจอสภาวะรักแทรกซ้อนนะเว้นแต่คนที่เข้ามาในช่วงของเดือนนี้นะครับ พฤษภาคมนะครับ กันยาตุลาช่วงนี้ถือว่าโอเคสดใสนะครับและมีโอกาสพบเจอคนไกลหรือถึงขั้นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับในช่วงของพฤศจิกาไม่ใช่ถึงพฤษภานะครับกันยาตุลาแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านสุขภาพขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับ ระวังด้านนี้ครับ1ความวิตกกังวลความเครียดไมเกรนนะครับแล้วก็ ภายนอกก็จะเกี่ยวข้องกับอาการปวดไหล่ปวดหลังแบบนี้พึงระวังนะครับท้องไส้นะครับ ระบบสืบพันธุ์แบบนี้นะฮะ จะออกมาในลักษณะของเป็นปัญหาสุขภาพแบบนี้ครับ ส่วนคนพิจิกที่มีปัญหาชีวิตความรักที่รอคนเก่ากลับมานั้นนะครับกลับมาแน่นอนนะแต่ว่าไม่เหมือนเดิมครับต้องบอกเลยว่า ความรักเป็นอุปสรรคกับชาวราศีพิจิกนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังรอคนเก่ากลับมาพอมาปุ๊บก็ไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ฮะ ไล่เรียงกันต่อครับจังหวะโชคข่าวดีนั้นของชาวราศีพิจิกนะครับมาในช่วงต้นปีเลยก็คือช่วงมกรานะครับเดือนเดียวเต็มเดือนเลยโชคการเงินจากการงานนะครับคนที่ทำงานด้านที่ ต้องได้ส่วนต่างคอมมิชชั่นหรือเป็นฟรีแลนซ์ในช่วงเดือนมกรานั้นเด่นมากเข้ากุมภามีนาซบเซาปัญหาเกิดหลายๆด้านเกิดนะครับและเตือนสุขภาพช่วงนั้นด้วยเข้าสู่ช่วง เมษานะครับจะมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับค่อนข้างขาวอวบนะครับอายุนั้นไม่ขอกำหนดนะครับเพราะว่าการทำนาย กว้างนะครับเป็นคนจำนวนหมู่มาก ผู้หญิงขาว อวบหรืออ้วนไปเลยจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีพิจิกนะครับเป็นด้านดีตั้งแต่ช่วงเมษาเป็นต้นไปนะครับแบบนี้นะฮะ และนะครับพอเข้าช่วง พฤษภานะครับการงานนะครับจะโดดเด่นมากนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงของ ข่าวดีเรื่องน่ายินดีเข้ามานะครับส่งผลให้ ดวงความรักช่วงนั้นนะครับ คนที่มีปัญหากันคนที่เคยทะเลาะกันในช่วงนั้นก็จะสดใสนะครับ แล้วก็ คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ช่วงนั้นด้วยนะครับ ช่วงพฤษภานะครับ กันยาตุลาแบบนี้นะฮะ ส่วนเข้าสู่ช่วงมิถุนายนนะครับ เดินทางเนี่ยจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้น แต่ก็ขอให้ระวังนิดนึงนะครับ เรื่องราวของ ปัญหาในด้านการเดินทางนะครับ ถ้าคุณนั้นมีภาวะกรรมเก่าเยอะนะ คือคนที่มีอายุในช่วงนี้นะครับ 7 ขวบ 8 ไม่ใช่สิ 8 ขวบ 9 ขวบ 17 18 เอาใหม่นะ 7 8 ขวบ 9 ขวบ 18 19 20 28 29 นะครับ จะไม่ดีนะครับ ทบทวนใหม่นะ 8 ขวบ 9 ขวบ 18 19 20 29 แบบนี้นะครับ ระวังภาวะปัญหานะครับ ส่วนปัญหาชีวิตความรักที่หนักหนาเอาการที่สุดก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้ครับ 30-33 40-43 50-53 กลุ่มคน แบบนี้ปัญหาความรักนั้นจะหนักกว่าเพื่อนนะครับ ฉะนั้นต้องระวัง 1 รักแทรกซ้อน 2 คนมีเจ้าของอยู่แล้วมาชอบนะครับ ส่วนคนที่ชอบเพศเดียวกันนะครับ ในเดือนมีนากับมิถุนายนนั้นจะเด่นนะครับแบบนี้จะเจอคนถูกใจ ส่วนจะสานสัมพันธ์ได้ยืนยาวแค่ไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไล่เรียงกันต่อครับ พอนะครับเข้าสู่ช่วงมิถุนาการงานก็โดดเด่นนะครับ แต่ก็ต้องพึงระวังในช่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับ ด้วยเช่นกันอุบัติเหตุด้วยเรื่องไม่ดีด้วยแฝงไปด้วย เรื่องดีในช่วงของมิถุนาเข้าสู่กันยาตุลาดวงก็ราบรื่นไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะครับ เข้าสู่กันยาตุลาถึงสิ้นปีนั้น ภาพเด่นๆนั้นเป็นภาพที่ดวงชะตานั้นจะพบกับความสุขสมหวังนะครับ เรื่องของการงานชีวิตส่วนตัวแบบนี้นะครับ แต่ปัญหาความรักจะเกิดอีกในช่วงของ พฤศจิกายนนะครับ ช่วงปลายปีนะจะไม่ค่อยโดดเด่นฉะนั้น คนราศีพิจิกต้องระวังปัญหาชีวิตความรักนะครับ และยังมีโอกาสโยกย้ายด้วยนะครับสำหรับชาวพิจิกนะครับ โดยเฉพาะจะโดดเด่นในช่วงของเดือนพฤศจิกาแบบนี้ครับและปีนี้เหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกิดปัญหาสิ่งใดก็ตามนะครับ พึ่งผู้ใหญ่ไว้นะฮะและปีนี้นะครับชาวพิจิกนะครับ ให้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือ เพราะได้ไพ่พระคุ้มครองด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ ในส่วนของด้านการเงินชาวพิจิกนั้นไม่โดดเด่นครับ เพราะว่าปี 2558 นั้นการเงินนั้นขึ้นใบเดียวครับ คือระดับ 3 ฉะนั้นจะโดดเด่นแค่ช่วงมกรานะครับ ฉะนั้นต้องตั้งใจต้องขยันให้มากนะครับ ถึงจะทำเงินได้เยอะนะครับ ก็ต้อง ขอจบการนะครับทำนาย ดวงชะตาราศีของปีพุทธศักราช 2558 ชาวราศีพิจิกไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ